สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ห้าข้อสี่ถึงข้อที่หกนะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าตระหนักถึงชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับมันเป็นคำอธิษฐานวิงวอนยามเช้าต่อจากบทที่ห้าในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามซึ่งได้พูดถึงแรงจูงใจว่าแรงจูงใจของเขาคือความทุกข์ใจความมั่นใจแล้วก็การมีวินัยนะครับเมื่อเขามีแรงจูงใจแบบนั้น สิ่งแรกที่เขาอธิษฐานก็คือพระองค์มิได้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ปิติยินดีในความอธรรมความชั่วร้ายจะไม่อาศัยอยู่กับพระองค์คนโอ้อวดจะไม่ยืนอยู่เฉพาะพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงเกลียดชังผู้กระทำการชั่วทั้งสิ้นพระองค์ทรงทำลายผู้มุสาพระองค์ทรงเสียเอียนต่อผู้กระหายเลือดและคนหลอกลวงแต่โดยความรักมั่นคงอันบริบูรณ์ของพระองค์ข้าพระองค์จะเข้าในนิเวศของพระองค์ข้าพระองค์จะนมัสการตรงต่อพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยความยำเกรง นะตอนเช้าตื่นมาก็ระลึกถึงเลยครับว่าพระเจ้าเกลียดชังความบาปเขากำลังทูลกับพระเจ้าบอกว่าพระองค์เจ้าข้าคนที่ใส่ร้ายข้าพระองค์มีมากและคนที่กลั่นแกล้งข้าพระองค์มีมากพระเจ้าเกลียดชังสิ่งเหล่านี้แต่เราเองต้องตระหนักนะครับว่าเราเองนั้นบาปหรือเปล่าถ้าบาปพระเจ้าก็เกลียดชังแล้วครับข้อที่สี่ถึงข้อที่หกเราได้กล่าวมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าผู้รักความชอบธรรมจริงๆครับพระองค์บริสุทธิ์และพระองค์เกลียดชังความบาป พระคัมภีร์ตรงนี้ในข้อสี่บอกความชั่วร้ายอยู่กับพระองค์ไม่ได้ข้อห้าคนโอ้อวดจะไม่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์พระองค์เกลียดชังคนทำชั่วพระองค์เสเอียนก่อคนกระหายเลือดและคนหลอกลวงเพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ไงครับวันนี้ต้องถามตัวเองพระเจ้าเกลียดชังสิ่งเหล่านั้นว่าเราวิงวอนต่อพระเจ้าเราเป็นอย่างนั้นไหมนะครับเรามีลักษณะแบบนี้ไหมนะครับชั่วร้ายไหมโอ้อวดไหมนะครับทำชั่วไหมเสเอียนพระเจ้าเสเอียนต่อคนกระหายเลือดหลอกลวงไหมนะครับขอพระเจ้าเมตตาเรา ถ้าเราเป็นแบบนั้นก็กลับใจใหม่ซะเพราะพระเจ้าไม่ชอบอันที่สองครับพระเจ้าจะจัดการ นอกจากพระเจ้าเกลียดชังแล้วพระองค์จะจัดการกับผู้กระทำความผิดข้อหกบอกว่าพระองค์ทำลายคนมุสา นะพระคัมภีร์ไม่ได้เบียบบอกว่าพระเจ้าแค่เกลียดชังความบาปแต่พระองค์จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นด้วยภาษาไทยทุกฉบับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที เอ็น ซี วี ไม่ว่าจะเป็น ที แอล เอ็น ที ไม่ว่าจะเป็นฉบับ สองพันสิบเอ็ด ฉบับไทยคิงเจมส์ทุกฉบับนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ใช้คำเดียวบอกว่าพระเจ้าทำลายเป็นไม่กี่ข้อครับที่ใช้เหมือนกันเลยคือพระเจ้าทำลายนะครับพระเจ้าจะทำลายคนที่พูดมุสาพระเจ้ารักคนบาปพระองค์แสวงหาเขาโดยการเสด็จเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือเขาพระเจ้ารักคนบาปแต่พระเจ้าเกลียดชังความบาป พระเจ้ารักโลกยอห์นบทสามข้อสิบหกที่ทุกคนท่องกันได้แต่พระเจ้าเกลียดชังความบาปพระองค์ต้องจัดการความบาปเหล่านั้นนะฮะพระองค์เกลียดชังพระองค์จะต้องจัดการชำระความบาปนั้นให้ออกไปนะครับเมื่อสำหรับเราในตอนแรกที่เรามาเชื่อพระเยซูพระองค์ชำระแต่หลังจากนั้นเมื่อเราไม่เชื่อฟังพระองค์จะตีสอนแล้วครับนั่นคนละเรื่องกัน ในข้อที่สี่ได้บอกเราบอกว่าคนชั่วร้ายไม่อาจอยู่ร่วมกับพระองค์แต่เราสามารถนมัสการพระองค์ในข้อที่เจ็ดว่าโดยความรักมั่นคงอันบริบูรณ์ของพระองค์ที่เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าไม่ใช่เพราะเราดีนะฮะ แต่เพราะความรักของพระเจ้าที่ทรงอนุญาตให้เราเข้าไป ทำไมต้องไปกล่าวว่าพระเจ้าเกลียดชังความบาปแต่เมื่อเราเข้าไปหาพระเจ้าเราเข้าไปโดยความรักของพระเจ้าเราน่าจะเข้าไปด้วยความบริสุทธิ์ใช่ไหมครับแต่เราเข้าไปด้วยความรักของพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเราครับเพราะจริงๆแล้วแม้พระเจ้าเกลียดชังความบาปเราเองอาจจะเป็นคนบาปเราตระหนักว่าเราเองทำสิ่งไม่ถูกต้องแต่มันไม่ได้ทำให้เราไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้พระเจ้ายังให้ทุกคนเข้าเฝ้าพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าให้เราเข้าเฝ้าพระเจ้าได้โดยความรักของพระเจ้าไม่ใช่เพราะความดีของเราเพราะถ้าเป็นความดีของเราไม่มีใครเข้าเฝ้าพระเจ้าได้เลยดังนั้นเองเราตระหนักถึงความบริสุทธิ์ว่าหนึ่งครับพระเจ้าเกลียดชังความบาปสองพระเจ้าจัดการกับคนทำบาปสามพระองค์ทรงให้เราเข้าเฝ้าเพราะพระองค์ทรงรักเราเหลือเกินพระเจ้าอวยพรครับ